สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันหยุด วันนี้น้องข้าวหอมจะมาเตรียมของเพื่อไปจับฉลากกับเพื่อนๆที่โรงเรียนนะคะ อุปกรณ์ที่น้องข้าวหอมจะใช้ก็คือ หนึ่ง ถุงผ้าสีขาว สอง ปากกาเมจิกหรือสีเมจิก สาม กระดาษลัง เพื่อที่จะทำให้สีที่เราระบายเนี่ยไม่ทะลุไปอีกด้านหนึ่งของกระเป๋าผ้านะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็จะนำกระดาษลังเนี่ยใส่เข้าไปในถุงผ้าเลยค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วต่อไปเนี่ยเราก็จะเริ่มนำสีเมจิกนะคะ มาระบายตามใจชอบได้เลยค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยค่ะ
E A R twenty twenty-five twenty-fifth ไปใส่เกงไปไหนเดี๋ยวเรามาระบายสีกันนะคะ
อันนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปเนี่ยก็จะมาระบายสีกันเลย ตอนนี้นะคะก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ อาจจะไม่ได้สวยมากนะคะทุกคน นี่นะคะด้านที่เราวาดรูปไป
เอาก่อน
ก็เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับกระเป๋าผ้าของน้องข้าวหอมที่จะใส่ของไปจับฉลากที่โรงเรียนกับเพื่อนๆค่ะ ที่น้องข้าวหอมเลือกใช้กระเป๋าผ้านะคะ เพราะกระเป๋าผ้าใช้แล้วนำกลับมาใช้ใหม่ได้ และอีกอย่างคือเป็นการลดโลกร้อนด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลุ้นกันนะคะว่าของข้างในเป็นอะไร ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับของขวัญของน้องข้าวหอม มาลุ้นกันนะคะว่าข้างในคืออะไร บ๊ายบาย